ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เป็นการกู้แบบใหม่นะครับ ปี 2025 นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้ Facebook นะครับสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ โดนเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่เข้าไปรีรหัสผ่านได้นะครับแนะนำให้ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับนะ อันนี้เป็น Facebook นะครับที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เป็น Facebook ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจะใช้ในการทำคลิปนะครับ ในการกู้ Facebook นั่นเองนะครับนะ หลังจากที่เราไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับ ในการกู้นะครับเราสามารถใช้ โน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าใช้เป็นโทรศัพท์มือถือ ของเราก็ได้หรือว่าของเพื่อนก็ได้นะครับนะเราสามารถทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราสามารถค้นหา Facebook เรานะครับนะถ้าค้นหาเจอแบบนี้นะครับ สามารถกู้ได้นะครับนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะครับ ให้พิมพ์คำว่า accessing นะครับ and downloading ตัวนี้นะครับนะ อันนี้พิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับ accessing นะครับ and downloading นะครับนะ จากนั้นนะครับให้เรากดตัวแรกเลยนะครับ accessing downloading นะครับ your Facebook information นะครับ กดได้เลยครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ การเข้าถึงดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ Facebook ของคุณนะครับ ให้เราเลือกตรงที่เมนูที่2นะครับ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงบัญชี นะครับ แล้วก็เราจะช่วยคุณแก้ปัญหาการเข้าถึงบัญชีคุณได้อย่างไรนะครับ อันนี้ให้เลือกเป็นเมนูแรกนะครับ ก็คือ บัญชีของฉันถูกแฮ็กนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นข้อความตัวนี้ให้เรานะครับ ให้เราเลือกคุณสามารถทำให้บัญชีผู้ใช้ของคุณนะครับ ปลอดภัย โดยไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ กดได้เลยครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ มาที่บัญชีถูกแฮ็ก การกู้คืน Facebook ของคุณนะครับ กรณีที่คุณไม่สามารถเข้าถึงอีเมล หรือว่าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับนะ ให้เรากดตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนมาที่ โปรดไปที่ Facebook /hack นะครับ ทีนี้ระบบจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นการรายงานข้อมูลนะครับ ที่ตกอยู่ในอันตรายนะครับ ให้เราติ๊กที่เมนูสีฟ้าเลยนะครับ บัญชีของฉันนะครับ ตกอยู่ในอันตรายนะครับ กดได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราค้นหา อีเมลนะครับอีเมลที่เราเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ ให้เป็นอีเมลที่เราเคยล็อกอินนะครับนะ ถึงแม้เมลนั้นจะโดนเปลี่ยนไปก็ไม่เป็นไรนะครับนะให้เลือกอีเมลที่เราล็อกอินอยู่นะครับ เสร็จแล้วใส่เมลลงไปนะครับ กดดำเนินการต่อครับ ทีนี้มาที่การกู้คืนครับ การกู้คืน ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับนะ ให้เรามาเลือกที่กลับไปยังการเข้าสู่ระบบนะครับ จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้ให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ล่าสุดนะครับก่อนที่เราจะโดนแฮ็กนะครับให้ใส่รหัสผ่านล่าสุดนะครับก่อนที่เราจะโดนแฮ็กไปนะครับ หรือว่าจะเป็นรหัสผ่านเก่าที่เราเคยใส่มาก็ได้นะครับนะดำเนินการต่อครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับหากคุณกังวลเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของบัญชีของคุณนะครับ เราช่วยคุณได้นะครับให้เราติ๊กตัวล่างสุดเลยนะครับเนี่ย ไม่ตรงกับตัวเลือกใดข้างต้นเลยนะครับนะก็ดำเนินการต่อเลยครับ จากนั้นระบบจะเลือกให้เรานะครับเป็นการสวัสดีคุณทดสอบนะครับเราจะเริ่มป้องกันบัญชีของคุณนะครับให้ปลอดภัยกันเถอะนะ เรามีการป้องกันนะครับให้เราเลือกตรงที่เริ่มต้นใช้งานครับ เสร็จแล้วรอระบบสักครู่นะครับ ระบบก็จะประมวลผลนะครับให้เราตั้งรหัสผ่าน Facebook ใหม่ นะครับนะ ถ้าถึงขั้นตอนนี้นะครับมาเห็นรูปตุ๊กตาตรงนี้เนี่ย ให้มั่นใจเลยว่าเราสามารถกู้เฟซได้แน่นอนนะครับนะกดดำเนินการต่อครับ ถ้าบางเคสก็จะให้เรารีรหัสผ่านใหม่นะครับนะอันนี้อาจจะขึ้นไม่ขึ้นโชว์ให้นะครับนะก็เช็คว่าข้อความที่เราส่งไปนั้นนะครับนะข้อมูลต่างๆเราตรงหรือเปล่านะครับวันเดือนปีเกิดตรงไหมนะครับถ้าตรงก็กดข้ามไปนะครับ แล้วก็ไปที่ฟีดข่าวนะครับ ไหมครับตอนนี้เราสามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับนี่ ก็ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับมันสามารถกู้ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ 2025 นะครับนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะก็ลองทำดูนะครับหากยังทำไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับอยู่ที่ใต้โพสต์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ให้นะครับนะ ที่เป็นเบอร์ 0813345456 นะครับเบอร์นี้จะโทรเข้าไม่ได้นะครับเป็นเบอร์ไลน์อย่างเดียวนะครับถ้าจะโทรนี้ให้โทรเป็นเบอร์ 0633545669 นะครับนะก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ลองแล้วนะครับ ยังไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับนะแนะนำเลยนะครับ อย่าทำไปบ่อยมากนะครับนะถ้าทำไปบ่อยเดี๋ยวระบบมันจะล็อกนะครับนะถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ